เผื่อเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าคันนี้ กี่แถวอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะเพื่อนบอกเลยว่าสุดแน่นอน
นะครับ
แต่สวยมากเติมแค่แบบคาร์บอนนิดเดียวอ่ะเนี่ยมาดู เหมือนที่ผมบอก
แน่นเอียดเลย
2แถวเรียงเป๊ะครับทุกคนโอ้โห สุดมาก ในไทยก็ถือว่าหายากกันเนาะพี่เนาะ F8 เนาะ
ใช่ครับไม่ค่อยเห็นเลยนะครับน้อยมาก
ใช่ แค่ F8 ธรรมดาผมว่าก็น้อยแล้วและนี่เป็น F8 Spider ด้วยถูกไหมพี่เนาะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ Spider หายาก
ใช่ใช่แล้วออปชั่นแบบนี้คิดว่าน่าจะประมาณสัก30กว่าๆนะพี่เนาะ 30 กว่าๆไปครับทุกคนไปรับชมเจ้า
ใช่มี 30บวกแน่เลยครับ
Ferrari F8 Tributo Spider กันนะครับผมไปหาทางพี่ไม้เลยพี่ไม้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
โอ้โหวันนี้บอกเลยขออนุญาตมาถ่าย Ferrari หน่อยนะพี่
สวยมากเลยครับ
สุดมากพี่คันนี้สุดมากคันนี้ถามนิดนึงพี่ลูกค้ามาทำอะไรนะพี่
<laughs> ครับ ครับ ลูกค้าเนี่ยคุยกันไม่นานมากเลยคุยกับเฮียบิ๊กอะครับไม่นานเลย
อ่าฮะ ครับ
จัดคาร์บอน
จัดคาร์บอน
มีตรงไหนใส่มาให้หมดเลย
ครับผมเอาจริงผมว่าเดิมๆรถมันก็สวยอยู่แล้วนะพี่นะใช่ไหม
<laughs> สวยมากครับ
โอ้โหแต่คันนี้ก็มาเพิ่มคาร์บอนที่ไทวันอ่ะโอ้โหสุดมากเพื่อนที่สำคัญคือสีแบบฉ่ำมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูแล้วกันนะว่าคันนี้มาแต่งอะไรกับที่ไทวันบ้างเดี๋ยวพี่ไม้พาดูหน่อยว่าด้านหน้าคันนี้ทำอะไรบ้างพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ ได้เลยครับอย่างคันนี้ครับเขามีโจทย์ว่าจะเป็นผ้าเกี่ยวกับ F1 หมดเลยนะครับลายคาร์บอนนะครับก็อย่างชิ้นแรกเลยก็จะเป็นลิ้นหน้าครับนี่ครับ
ครับผม ครับพี่
เป็น front lip เลยนะครับใส่กับกันชนเดิมได้เลยนะครับไม่ต้องดัดแปลงตรงรุ่นเลยครับผม
ครับ ครับผม
แล้วก็ชิ้นต่อไปก็จะเป็นฝากระโปรงเนี่ยครับ
ครับ
สองชิ้นเลยไหนคุณบอลค่อยๆดูก่อน
อ๋อฝากระโปรงจะมี2ชิ้น
ใช่ใช่ครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูตั้งแต่ด้านหน้านะทุกคนนี่อย่างด้านหน้าเจ้า Ferrari F8 คันนี้ก็จะมีลิ้นหน้าถูกไหมพี่ที่จะเพิ่มมาเนาะ
ครับ ใช่ครับ
นี่ผมไม่ดูนะก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นลายคาร์บอนแบบเดียวกับ Ferrari เลยถูกป่ะพี่
ใช่ใช่ครับ
ก็คือถ้าเกิด Ferrari อ่ะคาร์บอนเขาจะเป็น signature คือจะเป็นลาย F1 เนาะพี่เนาะ
ใช่
จะเป็นลาย F1 แบบเล็กๆนะเพื่อนเนี่ยลองสังเกตดูดีๆเนี่ย ก็คือเป็นลายเดียวกับ Ferrari เลยนะ อันนี้เราสามารถ request ได้ใช่ไหมพี่ไม้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับใช่ครับทางร้านเราสั่งได้
อ๋อ
สั่งมาเป็นลายนี้เลย
ก็คืออยากจะได้ลาย2ลาย F1 อะไร Mansory อะไรก็บอกได้นะพี่เนาะ
ได้ ได้หมดเลยครับครับผม
ได้หมดเลยโอเคก็จะมีลิ้นหน้าแล้วนะทุกคน1ชิ้นนะ เอาจริงนะแค่ลิ้นหน้าอย่างเดียวผมว่าก็โคตรหล่อเลยนะเพื่อนนะแล้วก็จะมีที่เติมมาก็คือตรงนี้ถูกไหมพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพิ่มขึ้นมานะเพื่อนตรงฝากระโปรงตรงนี้ นี่เป็นคาร์บอนเหมือนเดิมนี่ก็คือจะเป็นลาย F1 เหมือนเดิมนะทุกคนตรงนี้
ครับ
แล้วก็จะมีตรงนี้นะพี่เนาะ
ด้านบนด้วยใช่ครับ
จะมีด้านบนนะ เป็นคาร์บอนโหแต่สีคือเงามากเงาจริงทุกคนฝากระโปรงเอาจริงนะมันทรงเดียวกับตัว 488 พิตต้าเลยนะถ้าเกิดใครที่เล่นเฟอร์รี่ก็น่าจะรู้เนาะว่าบางอย่างเขาก็จะดีไซน์มาจากตัว 488 พิตต้านะอย่างเช่นตัวฝากระโปรงตรงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างอย่างด้านข้างมีเติมอะไรไหมพี่
ได้ครับ ด้านข้างก็จะมีตรงนี้ครับเป็นของเล่นนิดนึงนะครับ เป็นคิ้วกระจกครับลาย
ครับ
F1 เหมือนกันคาร์บอนแท้เหมือนกันครับ
อ๋อถ้าผมจำไม่ผิดตรงนี้คือถ้าเกิดกดออปชั่นจากโรงงานน่าจะแพงมากนะพี่เนาะแพงมาก
แพงมากครับน่าจะหลายแสนอยู่
ใช่ใช่แค่ไอ้ตรงนี้นะเพื่อนนะแค่ตรงนี้ก็คือมาทำกับไทวันได้ก็คือเป็นลาย F1 เลยตรงนี้เนาะ
<laughs> ครับผม ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ตรงเนี้ยก็คือจะเป็นออปชั่นเขานะก็คือเป็นชิลเฟอร์รารี่นะเพื่อนถ้าผมจำไม่ผิดคู่หนึ่งซ้ายขวาก็ประมาณแสนกว่านะเพื่อนนะแพงมากแพงมากแล้วเดี๋ยวเราให้ดูล้อเนี่ย
แสนกว่าบาท
อันนี้เป็นล้อสีเทานะ อันนี้ก็เป็นออปชันนะเพื่อนนะ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเปิดให้ดูว่าตัวออปชันเขาอะมีกี่แถวนะเพื่อนบอกเลยว่าคันนี้สุดตารางนะ อันนี้เป็นล้อสีเทาด้วยนะเพื่อนเนาะเป็นสีกาไฟนะ ส่วนเบรกอันนี้ก็ออปชันนะพี่เนาะเป็นคาลิปเปอร์สีเหลืองแบบนี้นะเพื่อนก็คือเสียเงินนะ
ใช่ครับ
ตัวจานเป็นคาร์บอนเซรามิก อันนี้เดิมจากโรงงานนะทุกคนนี่ก็คือมันจะ
ครับ
match กันเนาะ เบรกสีเหลือง ชิวสีเหลือง รถเป็นสี Rosso Corsa โอ้โหบอกเลยโคตรหล่อเพื่อน
สุดจัด
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง อย่างด้านข้างตรงนี้ถูกไหมพี่ไม้เนาะ
ครับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นคาร์บอนไฟเบอร์เหมือนกันจะเป็นลาย F1 นะครับ
ครับ ก็คือจะมาเพิ่มกับไทวันเนาะพี่เนาะใส่เพิ่ม
ใช่ครับ ใช่
ดูเข้ารูปมากเลยสวยๆเออสวยๆนะเพื่อนเนาะ
เป็นงาน vacuum ครับ
ส่วนตรงนี้น่าจะเดิมโรงงานนะพี่เนาะ
ครับ ใช่ใช่ครับ
หรือไม่ก็น่าจะเป็นออปชันนะพี่เนาะ
อันนี้ออปชัน ใช่ติดออปชันมา
น่าจะเป็นออปชันเอาจริงข้างๆตรงนี้อารมณ์เหมือนคล้ายๆตัว 488 GTB เลยนะเพื่อนเนาะลองสังเกตตรงนี้ด้านข้างเดี๋ยวเรามาดูชุดหลังนิดนึง
ครับ
อย่างชุดหลังคันนี้มีทำอะไรบ้างอ่ะพี่ไม้
ชุดหลังก็จะมีสปอยเลอร์เลยครับเพิ่มชิ้นหนึ่งครับ
อ๋อสปอยเลอร์ชิ้นเดียวเลย
นะด้านท้ายใช่ให้มีเส้นสายนิดนึงครับ
ครับผม
สวยงาม
เดี๋ยวให้มาดูฝั่งนี้ดีกว่าเนาะไม่ย้อนแสงนี่ฝั่งนี้ก็คือจะมีสปอยเลอร์ด้านหลังนะทุกคนอีกตรงนี้ แต่คาร์บอนเงาเงานะพี่เนาะ
ใช่ครับ
คาร์บอนเงามากเลยอะ
<laughs> ฉ่ำเลย
เงาไม่ต่างกับสีรถเลยนะเพื่อนอันนี้คาร์บอนอันนี้สีรถนะโหเงามากเลยอะ ส่วนอันนี้จะเป็นดีไซน์ด้านหลังเขานะนี่ ก็คือจะเป็นไฟโดนัท2ดวงแบบนี้นะตัว F8 นะอันนี้จะเป็น diffuser เดิมนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
นี่อันนี้ diff เดิมสามารถทำเป็นคาร์บอนได้ไหมพี่
จริงๆได้หมดเลยครับพวกนี้ก็ทำเป็น
อ่าฮะ
custom เป็นคาร์บอนได้หมด
อ่าฮะฮะ
ถอดหุ้มก็ได้แต่ลูกค้าอยากให้ความเดิมไว้เดี๋ยวเราจะสร้างแผ่นอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเผื่ออนาคตลูกค้าอยากได้ครับผม
ครับผม อ๋อ ครับผม ครับผมก็คือคันนี้ลูกค้าเอาไปใช้ก่อนถูกไหมพี่เนาะ
ใช่ครับใช่ครับ
เอาไปลองใช้ก่อน
รีบจะเอาไปออกงานวันนี้แล้ว
ครับผมถ้าเกิดแบบไม่พอใจจุดไหนก็เดี๋ยวก็เข้ามาเติมอีกอ่ะเพื่อนๆคันนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมให้ดูนะไอ้พวกเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยที่เพื่อนๆเห็นนะอันนี้คือออปชันนะเซ็นเซอร์รอบคันพวกนี้ต้องกดออปชันนะเนี่ยแล้วก็จะมีกล้องตรงเนี้ยอันนี้คือเป็นออปชันที่จะต้องเสียเงินนะทุกคนก็คือไม่มีให้มากับโรงงานนะแล้วก็จะเป็นท่อก็คือที่ผมอ่านตัวออปชันมานะ
<laughs> ครับ ใช่เพิ่มเติมครับ ครับผม
มันจะเป็นท่อตัวไทเทเนียม exhaust นะเพื่อนนะเดี๋ยวตอนไปถ่ายตัวแผ่นออปชันเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะว่ามันคือออปชันนะเพื่อนนะอันนี้ก็จะเป็นด้านหลังเนาะก็คือเป็นตัวสไปเดอร์ก็คือมันจะไม่สามารถเห็นเครื่องได้ถ้าเกิดเปิดออกมามันก็จะเห็นเป็นเครื่องเล็กๆนะเพื่อนนะเดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มนิดนึงนะ
ได้ครับ
คันนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดป้ายแดงออกห้างมาน่าจะ
30กว่า
30 กว่าใช่ไหมออปชั่นแบบนี้ใช่ไหมพี่เดี๋ยวเรามาดูภายในโหไม่กล้านั่งเลยทุกคน
ใช่ 30 กว่าล้านเลย ครับ
<laughs> ไม่กล้านั่งเลยภายในคือแบบออปชั่นสวยมาก อย่างภายในสีแบบนี้อันนี้น่าจะเสียเงินถูกไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับติ๊กออปชันหมดเลย
เนาะน่าจะเสียเงินก็คือจะเป็นดำตัดแดงนะเพื่อนตรงเนี้ยจะเป็นหนังดำนะส่วนตรงเนี้ยก็คือจะเป็น Alcantara แดงเพื่อนปกติผมไม่เคยเจอคนขับเฟอร์รี่ทำเป็น Alcantara แดงเลยนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นสีดำหรือว่าจะเป็นหนังแดงอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเจ้าของก็จะเลือกเป็น Alcantara สีแดงครับทุกคนตรงเนี้ยแล้วผมให้ดูตรงคอนโซลตรงกลางนะตรงเนี้ยก็คือจะเป็น Alcantara สีแดงแล้วก็จะมีแซมคาร์บอนเพิ่มนะตรงเนี้ยเนี่ยผมให้ดูเนี่ย ตรงเนี้ย อันนี้ออปชั่นเสียเงินนะเนี่ยทุกคน โหแล้วดูที่เสียบกุญแจเขา สวยจัดเลยแล้วก็นี่อีกหนึ่งไฮไลท์ครับทุกคนนั่นก็คือพวงมาลัยแบบคาร์บอนก็คือเขาจะมีตัวไฟ shift light นะตรงเนี้ยเวลาแบบเราลากรอบแล้วสับเกียร์มันจะมีไฟ red line ตรงเนี้ยไอ้พวงเนี้ยผมเคยรีวิวเฟอร์รารี่น่าจะมาสัก800,000นะทุกคนนะพวงมาลัยแบบเนี้ยแล้วก็ตัวนี่เรือนไมล์ที่เป็นหน้าจอสีเหลืองแบบเนี้ยอันนี้ก็ออปชั่นนะทุกคนอันนี้คือเสียเงินหมดเลย อยากจะบอกว่าคันนี้คือออปชั่นสวยมากแล้วผมให้ดูเบาะ ปกติเบาะเดิมมันจะไม่ใช่สีอย่างนี้นะอันนี้คือออปชั่นเสียเงินนะก็คือจะเป็นสีแดงทั้งตัวเลยเนาะจะเป็นหนังนะแล้วก็พวก โลโก้ม้า stitching สีดำแบบนี้เสียเงินหมดนะครับทุกคนบอกเลยคันนี้ออปชั่นล้นมากเนี่ยผมไปดูตรงนี้นะ อันนี้เป็นสีแดงหมดเลยเป็นหนังแดงนะอันนี้คือออปชั่นนะแต่ว่าถ้าเกิดเพิ่มอีกจุดหนึ่งผมว่าน่าจะมีตรงนี้นะที่เปลี่ยนเกียร์ตรงนี้สามารถทำเป็นคาร์บอนได้นะโหแต่ผมว่าแค่นี้ก็สุดแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอดูตัวใบออปชั่นหน่อยพี่
ได้เลยครับเดี๋ยวดูด้านหน้าเลย
เผื่อเพื่อนคนไหนอยากรู้ว่าคันนี้ กี่แถวอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดูนะเพื่อนบอกเลยว่าสุดแน่นอน
ไปครับ
แต่สวยมากเติมแค่แบบคาร์บอนนิดเดียวอ่ะเนี่ยมาดู เหมือนที่ผมบอก
แน่นเอียดเลย
สองแถวเรียงเป๊ะครับทุกคนโอ้โห สุดมาก ในไทยก็ถือว่าหายากกันเนาะพี่เนาะ F8 เนาะ
ใช่ครับไม่ค่อยเห็นเลยนะครับน้อยมาก
ใช่ แค่ F8 ธรรมดาผมว่าก็น้อยแล้วและนี่เป็น F8 Spider ด้วยถูกไหมพี่เนาะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ Spider หายาก
ใช่ใช่แล้วออปชั่นแบบนี้คิดว่าน่าจะประมาณสัก30กว่าๆนะพี่เนาะ 30 กว่าๆครับผมอันนี้อยากรู้ว่าพี่คาร์บอนแบบนิดเดียวอ่ะแค่เนี้ย
ใช่ครับมี 30บวกแน่เลยครับแพงมาก ครับครับ
ประมาณเท่าไหร่พี่
ชุดนี้ก็อยู่ราวๆแสนกว่าบาท
แสนกว่าบาท
ใช่ครับ
ก็ถือว่าโอเคนะพี่เนาะ
ใช่ครับ
ได้อยู่นะก็ไม่ได้แบบแพงจนเกินไปนะเพื่อนโอเคได้เลยพี่ไม้ถ้างั้นฝากช่องทางการติดต่อไทวันหน่อยพี่
ครับผม ได้เลยครับก็ทุกพี่ๆที่สนใจแต่งรถซุปเปอร์คาร์นะครับหรือว่ารถยุโรปรถญี่ปุ่นเรารับหมดเลยนะครับไม่ว่าจะงานท่อไอเสียงานคาร์บอนนะครับติดต่อไทวันได้เลยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับ โอเคได้เลยหลักๆก็จะเป็นพวก part คาร์บอนอย่างนี้ถูกไหมพี่นะ part คาร์บอน
ขอบคุณครับบอล ครับ ใช่ใช่ครับหลักๆท่อไอเสียกับงานคาร์บอน
ครับผมครับผม
ได้หมดเลยครับ
ได้เลยเดี๋ยวผมให้ดูอีกจุดหนึ่งนี่ผมอยากจะถ่ายก็คือเป็นไทเทเนียม
ได้เลยครับ
exhaust อันนี้คือเป็นออปชันที่เป็นท่อนั้นเพื่อนนะอย่างที่ผมบอกก็คือเสียเงินนะครับเพื่อนนะประมาณนี้นี่วันนี้จัดให้ดูแล้วสำหรับใครที่เป็นสาวกเจ้า Ferrari F8 Tributo แล้วที่สำคัญคือเป็น Spider ด้วยเปิดหลังคาด้วยหายากมากๆสเปคแบบนี้นะเพื่อนสวยมาก เอาเป็นว่าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยประมาณนี้ครับ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์ด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาถ่ายรถอะไรก็ติดตามกันมาเยอะเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวจะมาถ่ายพวกปอร์เช่ก็ยังมีนะที่ทำอยู่นะโอเคใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปครับผมบ๊ายบาย